สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฟางเผยแซ่จ๋าว รหัส หกแปดหนึ่งหนึ่งสองสามศูนย์สามแปด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชรินทร์แซ่หาง รหัส หกแปดหนึ่งหนึ่งสองสามศูนย์สองหนึ่ง ค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกหนูสองคนก็จะมาทำเมนูขนมหวานคือข้าวต้มมัดไส้กล้วยนะคะ
วัตถุดิบที่เราใช้ก็จะมีกะทิ ห้าร้อย กรัม ใบตอง กล้วยน้ำว้าครึ่งหวี ตอกสำหรับมัด เกลือ หนึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายขาว สองร้อย กรัม และข้าวเหนียวที่ผ่านการแช่แล้ว ห้าร้อย กรัม เราจะมาเตรียมใบตองกันก่อน โดยการทำความสะอาดทั้งใบข้างหน้าและข้างหลัง เสร็จจากใบตองเราก็มาปอกกล้วยที่เราเตรียมไว้ พอปอกเปลือกกล้วยเสร็จแล้วเราจะนำกล้วยมาหั่นครึ่ง ในส่วนนี้ใครที่ชอบใหญ่หรือเล็กก็สามารถหั่นได้ตามใจชอบ หลังจากที่เราเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้ว เราจะมาทำการเคี่ยวกะทิให้แตกมัน นำกะทิเทลงใส่ในกระทะ จากนั้นตามด้วยเกลือหนึ่งช้อนชา และคนให้เข้ากัน พอกะทิเริ่มเดือด เราก็จะใส่ข้าวเหนียวลงไป จากนั้นก็เคี่ยวต่อเรื่อยๆ พอข้าวเริ่มหนืดได้ที่ก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป แล้วคนให้เข้ากัน คนไปสักพักให้มันหนืดได้ที่แล้วเราก็พักไว้ให้เย็น พอมันเย็นแล้วเราก็จะมาตักห่อ เราก็จะตักข้าวใส่ใบตองพอประมาณ จากนั้นนำกล้วยมาโปะไว้ด้านบนแล้วก็ห่อได้เลย วิธีการห่อแล้วแต่ความถนัดของบุคคล พอห่อได้สองซีกแล้วเราก็จะนำทั้งสองซีกมาประกอบกัน แล้วก็ใช้ตอกมัด หน้าตาที่ออกมาก็จะประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นเราจะนำมาเรียงใส่หม้อนึ่ง เพื่อเอาไปนึ่งกัน ก่อนหน้านี้เราก็ได้เตรียมต้มน้ำไว้แล้ว พอถึงเวลาเราก็เอาข้าวต้มมัดเราลงไปนึ่งได้เลยค่ะ นึ่งทิ้งไว้ สามสิบ นาที พอมันสุกแล้วเราก็นำมาจัดลงจาน เนื้อด้านในข้าวต้มมัดของเรา ข้าวก็สุกดี และกล้วยไม่ได้นิ่มเกินไป รสชาติหน้าตาถือว่าใช้ได้ ลองชิมดูแล้วอร่อยดีค่ะ
ขอบคุณที่รับชมนะคะสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ